มาลองใช้ตู้ Super Charger ของ Tesla ชาร์จกันว่าแบตจะเข้าเร็วแค่ไหน ตอนนี้แบตเราอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วเรามาดูกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะเต็มร้อย อันนี้ไม่ต้องโหลดแอปใดๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนที่ใช้ Tesla ก็จะมีแอป Tesla อยู่แล้ว พอแบตเข้าปุ๊บ สัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีเขียวนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าไฟเข้า เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง ห้าสิบเจ็ด นาทีนะคะ จับเวลาค่ะ จาก หกสิบถึงร้อย จะกี่นาที ตอนนี้ก็ชาร์จมาถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ ในแอปมีบอกด้วยว่าเหลืออีก ห้า นาทีจะเสร็จนะ จริงๆ เราควรมา standby รอที่รถเลยตอนที่เขาใกล้เสร็จ เพราะว่าตู้เขาค่อนข้างชาร์จเร็วเนาะ ตอนนี้ก็เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ จะเห็นว่าไฟที่กระพริบตรงนี้หายไป ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสี่สิบแปดนะ จากตอนที่เราออกไปก็คือเที่ยง ห้าสิบเจ็ด ทั้งหมดก็เป็นเวลา ห้าสิบเอ็ด นาที ถือว่าไม่เร็วขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่ามันยังอยู่ในช่วงที่แบบกำลัง test อยู่ ช่วงที่ แปดสิบถึงร้อยอ่ะ ไฟมันก็จะเข้าช้ากว่าด้วย ก่อนเอาออกก็กดปลดล็อกตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็จะมีไฟสีขาวขึ้นมาให้ แสดงว่าสามารถดึงออกได้แล้ว